การต่อสู้ในระบอบทางการทหารของในโลกยุคปัจจุบัน โดยเฉพาะในโลกที่สามหรือประเทศที่ยังด้อยพัฒนาทางด้านภูมิศาสตร์และด้านการอวกาศในในนวัตกรรม เรื่องเสถียรภาพทางด้านเวลาและกลไกการสู้รบ ในสายตาเราฐานะพลเมืองเนี่ยระบอบหรือระบบภูมิศาสตร์ชาติพันธุ์ ในทิศทางของทางการทหารในสายตาของประชาชน ยังมีแง่มุมที่ต้องพัฒนาพัฒนาการทางด้านสาระและนวัตกรรมชั้นเชิง ซึ่งอยากจะอธิบายความเสถียรภาพออกไปในแง่ของนิติภูมิภูมิปัญญา ในระบอบที่สรรสร้างร่วมกับวิวัฒนาการของประชาชนและประชาชนเพื่อฉันทนาการข้อเท็จแท้ของระบอบว่าสัมประสิทธิ์อะไรสำคัญอะไรในยุคปัจจุบัน